กระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกรา กราบกราบเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกราบบัดนี้ถึงเวลาธรรมกายคือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายซึ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วดังนั้นต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัยได้พร้อมเพียงกันนะจ๊ะ ยามหังสัมมาสัมพุทธังยามหังสัมมาสัมพุทธังภควันตังสระนังคาโตคะทวันตังสระนังคาโตอิมินาสการณนะอิมินาสการณ์นะตังภควันตังอภิปูชยามิตังะควันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตร,รัสรู้แล้วเองโดยชอบผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบซึ่งข้าพระเจ้าถึงซึ่งข้าพระเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ได้จริงกำจัดทุกได้จริง,ด,ด,รงด้วยสการะนี้ด้วยสการะนี้ยะมหังสวาขาตังยะมะหังสวาคาตังตะกวตาธรรมังสะระนังค พระคาวตาธรรมังสารนังคตโตอิมินาสกาเรนะอิมินาสกาเรนะตังธรรมังอภิปูชยามิตังธรรมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระธรรมซึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าอันพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิดีแล้วดีแล้วซึ่งข้าพเจ้าถึงซึ่ง ้าพเจึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกรรมจัดภัยได้จริงกรรมจัดภัยได้จริงด้วยสการะนี้ด้วยสการะนี้ยะมะหังสุปฏิปันนังยะมะหังสุปฏิปันนังสังขังสระนังคโตสังขังสระนังคโตอมินาสการณรนิมินาสการณรนาตังสังขังอภิปุชยามีตังสังขังอภิปู ยายาข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏ,ฏิบัติดีซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏ,ฏิบัติดีซึ่งข้าพเจ้าถึงซซ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกำจัดโรคได้จริงกำจัดโรคได้จริงด้วยสกราระนี้ด้วยสก,การะนี้อรหังสัมมาสัมพุโทโธภะคะวา พระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะขวตาธัมโมสวาคาโตภะคะขวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิธัมมังนะมัสสามิ สุปาติปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสุปาติปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสังขังนะมามิสังขังนะมามิอันมัยยังบตสัปปะควะโต ผวักนมการังคารวามาเสฮ์นามทัสสะภะคะวันโตอรหโตสัมมาสัมพุทธะนามนทัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุกัสสะอัจโยโนพันเตอัจโยโนพันเตอัจจักมา ยะถาพาเลยะถาพาเลยะถามุลเหยะถามุลเหยถาอากุสเลยะถาอากุสเลเยมะยังกรัมหาเยมะยังกรัมหาเอวังพันเตม่ยังเอวังพันเตม่ยังอัจจโยโนอัจโยโนอภิคันหาทายอภิคันหาทายายติงสังวรายามะ ยาติงสังวรายามาข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาลที่พลังพลาดด้วยกายวาจาใจที่พลังพลาดด้วยกายวาจาใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพียงไรเพยี่ยงไรแต่ข้าพระพุทธเจ้าแต่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนพานคนหลงเป็นคนพานคนหลงอาคุศล เข้าสิงจิตอุศนเข้าสิงจิตให้กระทำความผิดให้กระทำความผิด่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พพพพรรรรระะะุทธมสง์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นจงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นแด่ข้าพระพุทธเจ้าแด่ข้าพระพุทธเจ้าํำเดินแต่วันนี้เป็นต้นไปจำเดินแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพระพุทธเจ้า าพระพุทธเจ้าจะขอสำรวมระวังจะขอสำรวมระวังซึ่งกายวาจาใจซึ่งกายวาจาใจสืบต่อไปในเบื้องหน้าสืบต่อไปในเบื้องหน้าบุกาสากราข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาสมเด็จพระพุทธเจ้าสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้วที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว ในอดีตการอดีตการมากกว่ามเลเซายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่มากกว่ามลเลทายในท้องพระมหสมุทรทั้งสี่และสมเด็จพระพุทธเจ้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าอันจักได้ตรัสรู้อันจักได้ตรัสรู้ในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ที่ได้ตรัสรู้ใน ปัจจุบันนี้ในนนปััจจุบี้ขอจงมาบังเกิดในจากกุทวานโสตทวายในจากกุทวานโสตทวายคานทวานชิวหาทวายคานทวานชิวหาทวายกายทวานมโนทวายกายทวานมโนทวายแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดโอกาสสาโอกาส พระพุทธเจ้าขออาราธนาพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระนพโลกุตระธรรมเจ้าพระนพโลกุตรธรรมเจ้าข้าประกราข้าประการในอดีตการที่ล่วงรับไปแล้วนอดีตการที่ล่วงรับไปแล้วแตนับจะประมาณมิได้แตนับจะประมาณมิได้และพระนพโลกุตระธรรมเจ้าและพระนพโลกุตระธรรมเจ้าข้าประกราข้าประกรในนาคตกลรภาย ภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระนโพโลกุตระธรรมเจา้าและพระนโพโลกุตระธรรมเจา้าข้าประการาข้าประกรในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากขุทวารโสตทวารในจากขุทวารโสตทวารขานทวารชิวหาทวารขานทวารชิวหาทวานากายทวารมะโนทวารกายทวารมโน แห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดอุกาสอกาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์พระอริยสงฆ์สมุทิสงฆ์ในกิตตการที่ล่วงรับไปแล้วในกิตตการที่ล่วงรับไปแล้วจะนับจะประมาณมิได้จะนับจะประมาณมิได้และพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์ พระอริยสงฆสมุติสงในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระอริยสงฆสมุติสองใพระอริยสงฆสมุติสงในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากขุทวานโสตทวานในจากุทวานโสตทวานธานทวานชิวหาทวานธานทวานชิวหาทวานกายทวานมโนทวานกายทวานมโน วแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เธอในการบัดเดียวนี้เธอขอเดชคุณพระพุทธเจ้าขอเดชคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสม์เจ้าคุณพระสม์เจ้าท่านผู้หญิงว่าคุณครูบาอาจารย์นะ ขงครูปชาอาจารย์ครูปชาอาจารย์คุณมารดาบิดาคุณมารดาบิดาคุณทานบารมีศีลบารมีคุณทานบารมีศีลบารมีเนิคัมมะบารมีปัญญาบารมีเนิคัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีเวขาบารมีเนตตาบารมีเวขาบารมี เจที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติบุญชาแสนชาติก็ดีบุญชาแสนชาติก็ดีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เล็กแต่น้อยจะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดีจะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดีขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้สําเร็จมากและผลขอให้ข้าพเจ้าได้สําเร็จมากและผลในการปัจจุบันนี้เธอในการปัจจุบันนี้เธอนิพานะปัจจะโยโหตุนิทานะปัจจะโยโหตุกรบกรา Gracias.